กิน ขอหน่อยนะขอหน่อยนึงเอาหัวปลาหน่อยนึงนะ ขอหน่อยดินิดนึงนิดนึง ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยเยี่ยมเลย ขอ ขอมึงสวมสักทีเนี่ยขอ ขอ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  ขอชิ้นนี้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 ตอนนี้ตอนนี้ ขอตอนนึงตอนนึงอยากกินด้วยโอ้อาหารน่ากินด้วยขอหน่อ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 ย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหมาหวงกินขอหน่อย ขอหน่อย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 ขอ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  โอ้น่ากลัวใช่ไหมขอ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 หน่อยขอหน่อย
ระวังงับนะ
ขอนิดนึงขอกินนิดนึง
งับ เดี๋ยวงับ
ขอกินนิดนึงตาเขียวปัดเลยขอนิดนึง ขอชิ้นนี้ขอชิ้นนี้ ขอชิ้นนี้ขอชิ้นนี้ขอชิ้นนี้หน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะชิ้นหนึ่งนะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ขอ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 
เยี่ยมใหญ่เลย
ขอขอขอเย้ใจดีหมาใจดี
เราไม่ต้องห่วงด้วยฮะ
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ ขอหน่อยออก YouTube นะ